อ่าคันนี้นะคะจะเป็นหลังเต่านะคะคูโบต้า ที อาร์ หกสิบ นะคะ คันนี้เราเพิ่งเช็คเสร็จนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้นะคะราคานะคะหมื่นสี่ห้านะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะคะ ห้าจุดห้า แรงนะคะเพลาทดกำลังค่ะ อ่าระบบเกียร์นะคะ จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็หนึ่งเกียร์พรวน แล้วก็หนึ่งเกียร์ย้อนทางนะคะ นี่สีเดิมๆนะคะ จากเก่าญี่ปุ่นนะคะ เช็คให้หมดแล้วนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กับโรตารี่ค่ะ อ่าสายอันนี้ก็เป็นสายใหม่นะคะ นี่เรื่องอะไหล่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ทางร้านมีขายให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกับทางร้านนะคะ นี่ แบบคันนี้สายพังแล้วก็เปลี่ยนสายเลยค่ะ นี่ สายอัดใหม่นะคะอันนี้ สวยๆเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ โอ เอช วี ตัวใหม่แล้วนะคะ นี่น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ แล้วก็เราก็จะตัดกรองใส่ให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะ นี่ ต่อไปถ้าใช้งานไปมากๆ ดูทุกวันได้ยิ่งดีให้ขยันเป่าฝุ่นแล้วก็เอามาล้างแห้งแล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่ค่ะ น้ำมันในนี้จะเป็นน้ำมันสำหรับดักฝุ่นเบอร์สี่สิบเหมือนกันค่ะ จะเป็นตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องเลยนะคะ จะเป็นกรองแห้งนะคะ แล้วก็เปียกด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็โช้ค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเปิดน้ำมันนะคะ เราเปิดไว้อยู่แล้ว ถ้าเบื้องต้นถ้าถึงลูกค้าเราจะปิดไว้แบบนี้ค่ะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่ คันนี้มีเวทหน้าด้วยนะคะ คันนี้ใบนะคะ จะเป็นใบโพนะคะ เจอดินแข็งๆนี่ใช้ได้สบายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นดิฟล็อกล้อนะคะ แบบนี้นะคะจะอิสระค่ะ ถ้าดันไปข้างหน้านะคะ ก็จะล็อกล้อนะคะ นี่เป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะ พื้นที่ก็จะคับแคบนะคะ เดี๋ยวมาดูใบโพกันค่ะ ใบนะคะ เราเราก็มีขายนะคะ เรื่องอะไรลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ยางก็มีขายนะคะ นี่ยางยังสวยอยู่เลยนะคะ สามจุดห้าศูนย์ขอบเจ็ดนะคะ ตัวนี้ สกีนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ค่ะ นี่ ก็ยังมีรถให้ลูกค้าได้จับจองอีกหลายคันนะคะ รถตัดหญ้า คอปเตอร์นะคะ แล้วก็คันนาก็มีค่ะ คันนาก็ยังไม่ได้เช็คอีกหลายตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นรถบดย่อยนะคะ อันนี้เพิ่งเช็คเสร็จวันนี้เลยนะคะ นี่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จะเป็นเดินหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งค่ะ บางคันนะคะ ก็จะมีเดินหน้าสองถอยหลังหนึ่งนะคะ แล้วแต่บางตัวเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยๆเลยค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้จะมีทั้งเฟืองหยาบแล้วก็เฟืองละเอียดนะคะ ตัวนี้นะคะมีคลิปแล้วนะคะ อันนี้ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พร้อมส่งนะคะ ใบพวนใหม่นี่ตัวนี้ คูโบต้า ที วัน สี่ศูนย์ เอส ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะคะ นี่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ถอดโรตารี่ลากสาลี่เล็กๆได้นะคะ หรือว่าจะใส่หัวหมูไถก็ได้ค่ะ ชิบูล่านะคะ นี่ตัวนี้ นี่ก็สวยๆนะคะ ใบก็เต็มนะคะ นี่ใบยังมีสีดำๆอยู่เลย ยาง ถ้าลูกค้าสนใจก็เปิดกล้องมาดูได้นะคะ ยังว่างอีกหลายคันเลยค่ะ มีทั้งเช็คแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เช็คนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปเช็คเองก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ อ่าหลังเต่าตัวนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็มีคลิปราคาราคา หมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าฝาตรงนี้มันจะแตกนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ ฝาตรงนี้เราสามารถถอดทิ้งได้เลยนะคะ นี่ใครใส่คูโบต้าก็ตัวนี้เลยค่ะ ที เอ็กซ์ หกร้อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องตัวนี้กันบ้างค่ะ ติดนิ่มนะคะ ตัวนี้ก็ห้าแรงครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่สาดดินได้สองแบบก็มีนะคะ แต่เรายังไม่ได้เช็คนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่าฝาตรงนี้ก็มีนะคะ เรายังไม่ได้ใส่นี่